สวัสดีค่ะ สวัสดี Socialcam นะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจนะคะ ตอนนี้เบียร์กำลังเล่น เมื่อกี้กำลังเล่นเต่าโกหกไป ตอนนี้กำลังเล่นเต่าอะไรคะพี่
ตอแหล
ตอแหลอะไรล่ะ เต่าอะไรคะพี่
อันนี้ก็เล่นเต่าตอแหลอะตามพี่เขา
เพราะพี่เขาเป็นคนตอแหลมาก
ตามกระแส
เหรอ
อ่ะ เชิญ
อยากจะอ่านมา
ก่อน
คือตอนนี้เล่นสอง
ไอ้แบงค์
อันนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนโยน จะเรียกอะไรก็ได้ คนที่แบบว่า ถ้าสมมติว่าถ้าเบียร์ใช่ปะเรียกว่า มากเลยใช่ปะมาก ถ้าคนไหนมากที่สุดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนกิน ถ้าเบียร์เรียกว่าอ่ะน้อย คนไหนน้อยที่สุดก็เป็นคนกินอะไรอย่างเงี้ยคะ
อันนี้เรียกอะไรคะ
เบียร์เหรออ่ะเบียร์ก็เหรอ คนที่น้อยสุดกินอ่ะเบียร์ก่อนนะ
แปด เพียง ทำไม
เฮ้ย
ไม่
ไม่น่าเพียงเลยอ่ะ
โกงชัวร์
เฮ้ย มากสุดกินนะ
โอ้ชัวอะไรกูกินอยู่แล้วตอนเนี้ย
เชื่อว่าโกงชัวร์
เร็ว
เอาเร็ว เอาเร็ว มากสุดกินนะเฮ้ยมัน
อ่ะกิน
คนนี้โกงชัวร์แต่คนนี้เมาชัวร์
กูมากแล้ว ไม่ใช่
ไม่อะไรอะ
รู้สึกว่ากูจะโดนแล้ว
มาสุดเลยอะ
ไม่รู้สึกอ่ะเจ๊ มันใช่เลย มันใช่เลยอ่ะ
อันนี้คือแก้วเหรอ
หมดแก้ว
นั่นแหละ
หมดแก้ว พอ
ทุกคนเคยเล่นเต่าไหม
คออ่อนอ่ะ จับดูดิอ่อนปะ
แล้วเคาะ เข่า
ไอ้คน
เข่าแล้วเข่า
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่แบบว่าอยู่วิบ ใช่ปะ
บ้าอยู่บ้าน
อยู่
ไม่ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่
อยู่บ้าน
อ่อนอะ
รัก
อะไรอ่อนอะไรอ่อน
คออ่อน
ขอ อย่างดีนะขอก่อนนะอ่ะแล้วมึงอ่ะ
ไม่ผู้ชายเป็นคนนี้เป็นคนที่คอแข็ง
ขออ่านด้วยพูดไม่รู้เรื่องด้วย
เฮ้ย
พูดไม่รู้เรื่องตอนนี้มืดมาก
ฉันก่อน
นี่
Socialcam ตอนนี้เบียร์ไม่ได้เมาเพราะเบียร์ไม่
ไอแข็งไออ่อน
ขอให้
แต้
มาอีกรอบนึง
ไอแข็ง
มน้อยกิน
แข็ง
แต้มน้อยกินใครได้แต้มน้อยกินมา
แต้มน้อยกิน
กินกินกิน
6 ยังไม่4คนเลยเอามาพี่ตอง
อ้าว เอ้ย เท่าไหร่
ตายพี่ตังแล้วตายพี่ตัง
พี่ตองก่อน
หกเหรอ
แต้มน้อยกินนะเว้ย
พวก
ไอคนพวกนี่แหละ
12 8
ตัวเองมา
นู่น
ไปละ6 8อ่ะตัวเองแต้มน้อยกิน เฮ้ย
กินแล้วกิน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 
แต้มน้อยกินเหรอ
เอา
แต้มน้อยกิน
เอาสวยละ
เยอะกิน
สวยแล้วคนสุดท้ายด้วย
9อ่ะ
เฮ้ยแต้มน้อยกินนะ6
อยากกิน9 8 8 6 8 9
9
เราเท่าไหร่อ่ะ
6
6 6 8 9 6 8 9อ่ะเขาบอกว่าแต้มน้อยกินอ่ะไปจะโดนไหมวะ
3 3 3 3 3 เฮ้ยเฮ้ย3 3แบบ
3อะไรอ่ะ6 8 9
3แบบ
อ้ายเจ หก หกเจ๊กิน
กิน
เอ้ยไม่ได้กินต้องตักกิน
ถุย
นี่ก็เล่นมุกไปละบ๊ายบาย มึน
มุกอะไรมุก